นี่เราจะมาสุ่มตู้นี้กันครับอีกหนึ่งตู้เลตในการได้นะครับระดับที่เป็น SSR หรือว่า LR เนี่ยจะอยู่เพียงแค่1%เท่านั้นนะครับผมอยากได้1%นี่เอ์ี้ครับมันจะต้องการสุ่ม10ครั้งใช่ไหมตกลงไปแบบนี้ครับแล้วก็จะเป็นม้วนคัมภีร์ให้เรามาแง้มทุกคนครับถ้าเกิดว่าแง้มไปแล้วมันทองก็คือทองถ้าแง้มไปแล้วมันแล้วมัน ม่วงแบบนี้นะครับก็คือม่วงก็คือไม่ได้นะมาลองดูคัมภีร์ทองทุกคนหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เออมโอ้ไม่อุยหุยุยุยยสสองหนึ่งต่นเต้นครับตื่นเต้ครับมาลองลุ้นกัน L R L R ไม่ S S R ได้ไหม L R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  ไม่ใช่คนนี้想与我一同见证่ก的บ火ันเรียบร้อยนะครับผมเป็นไปกันต่อครับอุ๊ย想与我一同见证่ก的บ火ันไอุตส่าห์ใช้สูตรกดข้ามทุกคนแต่ได้ซสำ ได้ SSR ไปชิวหลิมสามสอตัวในคลิปเดียวกันโอหได้หลายมากเลยผมเปิดไป210โลแล้วนะครับผมได้ SSR มา2ตัวซ้ำมี13ตัวซ้ำอืมอ่ะไปกันต่อครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมเชื่อสกกับเกมกบับบีเยอะอยู่ถ้าจักร3นะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมผมก็เลยแบบต้องเปิดหน้าเลยเพราะว่าเราจะมาเปิดกาชากันครับผม ซึ่งผมก็เล่นเกมนี้มาสักช่วงเวลาหนึ่งแล้วเป็นหลักเดือนแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นแบบตาบับในใจมาโดยตลอดเลยครับคือการสุ่มกาชาหรือว่าคู่หูของเกมนี้ผมยังไม่เคยได้ตัวดีๆกับเขาเลยครับเกมนี้เขาจะเป็นแบบเกมแนวแบบกระบี่เยอะยุทธจักรจริงๆก็คือเราจะมีแบบตัวละครของเราเนาะที่มาจากสำนักต่างๆครับแบบบูตึงเร้าลินสุสารโบราณอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครแบบว่าชอบเสพ แบบนิยายจีนหรือว่าชอบดูอะไรที่เป็นจีนๆเนี่ยแล้วก็ชอบอินๆอ,อะไรเกี่ยวกับสำนักเนี่ยทุกคนจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ชื่อคู่หูที่เราจะสุ่มเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหลายๆคนที่ทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ตัวผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกครับแต่มันอยากได้ทุกคนมันอยากได้ตัวละครที่เป็นกลุ่มแบบ L R ครับผมอ่าซึ่งตอนนี้ผมสุ่มมาประมาณหนึ่งแล้วได้ S R มา3ตัวก็จะมีเจ้าชายมังกรลำดับที่5หวันเยี่ยงเหลียงแลแล้วก็เจ้าตำหนักซนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่3คนเนาะ ทีนี้เกมนี้เนี่ยเวลาเราจะไปสุ่มคู่หูหรือว่ากาชานะครับมันจะมีอยู่ที่มุมนี้เลยครับซ้ายล่างของจอตรงนี้นะครับพอคิดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะมีแบบว่าตู้ที่เป็นแบบตู้ธรรมดาตู้หลับเรตอาร์ธรรมดาเราไม่สุ่มครับข้ามไปเลย นี่เราจะมาสุ่มตู้นี้กันครับอีก1ตู้ซึ่งตู้นี้แหละครับเป็นตู้สุ่มคู่หูหรือว่าตัวละครที่ผมอยากได้นะครับโดยพ e ีวิวมาลองดูกันเกมเนี้ความโหดคือเขามีตัวละครระดับแแลง LR หรือว่าลีเจนด a รี่เนี่ยอยู่เพียงแค่3ตัวละครเท่านั้นนะครับหน้าเหรียญเชียงหลิงชูโยชินแล้วก็ จินสี่องเต้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร SR อีกประมาณ10ตัวด้วยกันนะครับซึ่งผมได้มาแบบ3ในเหรอวะผมอยากแบบหลุดได้ LR มันสักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเกมจะใจดีกับผมไหมนะครับแล้วก็หลังจาก SSR กับ LR เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าแรง SR ทั่วๆไปเนาะแล้วก็แรง R ครับผมแล้วก็แบบว่า UC แบบว่า uncommon แบบธรรมดามากๆไปอีกนะ ซึ่งเลทในการได้นะครับระดับที่เป็น SSR หรือว่า LR เนี่ยจะอยู่เพียงแค่1%เท่านั้นนะครับ1%แล้วก็ไปสุ่มอีกใน13ตัวนั้นน่ะผมอยากได้1%นี้ครับเ<ๆ>วลาเราสุ่มไปประมาณเกือบเกือบ200ครั้งนะมันก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ SSR กับ LR วันนี้ผมเตรียมตำลึงมากว่า50,000ื่นตำลึงครับผมโดย50,000ื่นตำลึงเนี่ยครับถ้าแปลเป็นเงินบาทเนี่ยก็ประมาณสักแบบ1 000, 5 0 0 0บาทได้เลยทีเดียวมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ50,000นี้มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวละครแหลง LR หรือไม่ตัวละครอะไรก็ได้เลยแต่ขอ LR มาที่10โลแรกครับผมเวลาสุ่มกาชานะมันก็จะบอกว่าคุณจะต้องการสุ่ม10ครั้งใช่ไหมบกลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็จะเป็นม้วนคัมภีให้เรามาแง้มทุกคนครับถ้าเกิดว่าแง้มไปแล้วมันทองก็คือทองถ้าแง้มไปแล้วมันแล้วมันม่วงแบบนี้เลยครับก็คือม่วงก็คือไม่ได้นะต่อกันที่20ครับผมไปครับึบ <c oughs> <c oughs> ยังม่วงอยู่20ยังไม่มาอะไปต่อกันที่30ครับ ทอ,องหน่อยเร็วทอ,องอวดเขาหน่อยโหสามสิก็ยังไม่มานะครับ<ะ>เริ่มและวเริ่มแล้วดวงมันเริ่มมาแล้วสีิบครับผม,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 มยังฮมบา<ะ>อย่างน้อย1%ึ่อแต่ว่าร้อยครั้งเราก็คงจะได้สักหนึ่งทีเนาะเออผมก็คงไม่ซวยถึงขนาดแบบ200ครั้งมั้งนาไปต่อครับห0ส

เราลองแบบเปลี่ยนวิธีการเปิดเมื่อกี้เราค่อยๆแงมใช่ไหมเราลองกระชากคัมภีร์ดูบ้างเนาะนี่80ดสนะปึบก็ยังม่วงอยู่นะครับไปกระชากคัมพีเก้าสึบเมื่อกี้เพิ่งพูดเอาไปเอง่าว่าแบบ100โลอะโอกาสได้1%มันก็ต้องคงจะได้เนาะนี่ไงโลที่100ครับมาลองดูกัรหนึ่งได้หรือไม่มาลุ้นกัน อึอึ <C ELL> อึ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 พ้นเถอะอ้แล้วก็ทองไม่ทองนะครับก็ยังม่วงอยู่ดีโอ้หมดไปแล้ว100อย่างรวดเร็วไปกันต่อครับเมื่อกี้หมดไปแล้ว100โลไปกันต่อที่110โลครับไหนแมหน่อยเถอะเนี่ยยังไม่เคยเห็นตําราที่มันเป็นสีทองเลยอะ่ะ ร้อยยี่สิบมาเหอะโอ้ยยังไม่มาร้อยสามสิบแบบชุดกระชากคัมพีึ๊บร้อยสามสิบแบบชุดกระชากคัมพีโอ้โหโโยังไม่ได้อ่าอันนี้1 4 0นะครับอันนี้เกือบการันตีแล้วอีก10ครั้งก็การันตีครั้งหน้าการันตีอ่ะทุกคนเพรานนะฉะนั้นนี่ยงานไงผมได้ใช้การันตีจริง,รงๆด้วยทุกคนครับ10โรนี้ผมได้การันตีแน่ๆ แต่มันลุ้นว่าจะเป็นตัวละครอะไรนะครับขอให้เป็น LR สัก1ใน3ตัวนี้ได้หรือไม่ใครก็ได้สัก1ตัวสาธุสาธุสาธุเพียงและนี่คือโรที่1 5 0ของผมนะครับผมเปิดไปแล้ว1 5 0โลนะทุกคน150กับการันตีครับ SSR หรือว่า LR แน่นอนมาลุ้นกันขอให้เป็น LR นะครับ 3, 2 1ไปครับ มาลองดูคำพีทองทุกคนหน้าตามันจะเป็นแบบน,น nee. ี้เออบูดูโอ้นี่อุ้ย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 นี่สีม่วงสีแดงแล้วก็สีทองสามสองหนึาา่งุ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับรอรุนกัน LR LR ไม่ SSR ได้ไหม LR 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 ไม่ใช่คนนี้อยาก与我一同见证燎原的星火吗เรียบร้อยนะครับผมเป็นไปชิวหลิงนะครับผม,มก็บอกว่าอยากมาร่วมเป็นสักขีพยานกับข้าในเปลวไฟที่ลุกลามไปทั่วไหมนะครับโอ้ oh, oh, แล้วก็เป็น SSR นะครับก็ยังไม่เป็น l ออยู่ดีเต้าเบาๆโอ้ oh. ร้อยห้าสิโลไปแล้วแล้วเราก็รีเซ็ตการันตีของเรากลับมาเป็นที่200เหมือนเดิมนะครับมาลุ้นกันต่อครับว่าจะมีโอกาสได้ไหมคงจะไม่ถึงการันตีอีกรอบแล้วล่ะทุกคนแต่ว่าขอให้มันได้ออกสัก s ออีกสัก SSR หนึ่งหรือว่าอีกสัก LR หนึ่งขอ LR ได้ไหม่ L R ได้ไหมไปครับ10โลเด,ดไป160ครับโอ้ยยังม่วงยังต่อเนื่องร0 7 สิบครับผมฮึบมันเขี้ยวอะ่ะไปต่อเราแบบไปกันยาวๆเลยครับฮึบไอ้นับแล้วนะจุดๆนี้ไหกันต่อครับอุ๊ยโอ้อุตส่าห์ใช้สูตรกดข้ามทุกคนแต่ได้ซ้ำ ได้ SSR ไปชิวลิงสามสองตัวในคลิปเดียวกันโอ้ได้หลายมากเลยผมเปิดไป210โลแล้วนะครับผมได้ SSR มา2ตัวสามมี13ตัวซ้อามสิบครับอุอยมาแล้ว SSR LR เถอะ LR เหอะไม่เอา SSR เอา LR เมื่อกี้ขอโทษพูดผิดขอเป็น แล้วอาเธอร์อึ๊บอึ๊อึ๊บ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 ได้เอสเอสอาร์อีกนหนึ่งตัวนะครับหน้าหลานจื้อนะครับผมเออเขาบอกว่าการเดินทางย่อมมีที่สิ้นสุดโชคพิกพันสัมพันธ์ไหลลื่นดังสายน้ำนะครับผมโอ้โหถูกกระโปรงเจเขาสิกระโปรงเขาดูแบบว่าไม่ดูอยู่ในยุคจีนเลยอะเขาดูเรื่อมเรืมเขาดูแบบดิสโก้สุดๆเลยกระโปรง เจของเรานะครับ280นะครับผมปึ๊บสองเก้ายังยัางแล้วก็2อ0้แล้วเนาะแล้วก็300โลนะครับผมซุ่มไปแล้ว300โลทุกคนไม่ได้เต่า หมดตัวแล้วนะครับสำหรับแบบห้าหมื่นของผมโดนรูดไปฟลิอย่างรวดเร็วนะครับผลประกอบการของผมนะทุกคนเมื่อกี้นี้นะครับได้นี่เลยหน้าหลานจือ่อกับไปชิวหลินนะครับ2ตัวได้สองสาวมานะครับก็ หน้าตาดีทั้งคู่เลยนะทุกคน2ตัวละครนี้ซึ่ง2ตัวละครนี้ผมก็คงจะปั้นแหละครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เอามาใช้แบบว่าแทนตัวของตัวของ SSR ที่มีอยูต่ตอนนี้ได้ด้วยเนาะก็รวมแล้วนะครับไลน์นี้เนาะผมเปิดไป300โลได้ใช้การันตีนะแล้วก็ดวงไม่ดีเลยเจอคำว่าดวงแบบอยู่ในแบบการันตีเลทของเขาเลยนะครับ แล้วก็ผมได้ไปชิลลินเนี่ยมาําด้วย2ตัวนะครับแล้วก็หน้าหลานจื่อเนี่ยหตัวอันนี้ก็คือผลประกอบเกลือไม่ใช่ผมประกอบการของผมนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร s s r ซ้ๆกันไปนะครับเวลาเราได้ตัวละครซ้ำเราก็สามารถเอามาเลื่อนขั้นแบบดาวตัวละครได้นะครับผมอันนี้ก็ใครได้ตัวละคร s s r ก็จริงๆก็ s s r ก็ใช้ได้ครับแต่ผมอยากหล่อเท่ ผมอยากมีตัวละคร LR ติด ID กับเขาบ้างอะ่ะมันไม่ได้นะครับเต่า <c oughs> 300โลเดี๋ยวไว้แบบมีโอกาสเราก็จะมาแก้แค้นกันใหม่นะครับสำหรับตัวของกาชาเกมนี้กับกระบี่ยอยยุทธจักรครับผมซึ่ง เกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยลองเล่นนะก็สามารถลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมเป็นเกมแบบว่าสามารถทําเควสกดแบบทําเควสเพลินๆได้เลยแล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆแบบมีระบบออโต้นะครับในการทําเควสในการทําอะไรรายวันอะไรต่างๆก็มีออโต้หมดเลยค่อนข้างเล่นแบบสบายแบบเล่นแบบถอดสมองเล่นไปเรื่อยๆได้ครับแต่งหน้าแต่งตัวตัวละครก็สนุกมากๆเหมือนกัน ใครสนใจนะครับก็สามารถลองดาวน์โหลดได้ไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับหรือว่าใครจะเล่นใน PC ก็ตามก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เหมือนกัน ผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างนะครับไว้ในในตัวของคําอธิบายคลิปของคลิปนี้เนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเกาะลองกดดาวน์โหลดแล้วก็ไปเช็ครายละเอียดตัวของกระบี่เยอุยทธจกร3กันได้เลยนะครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอขอบคุณ163,104ผู้ติดตามจากทางยูทูบคลิปนี้ผมสือร้าทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมบายบายสวัสดีครับโอกาชา together.